กรรมใครกรรมมันผมช่วยแล้วผมพยายามแล้ว ทุกอย่างเอ๋ช่วยแล้วแม่งโคตรแมนเลย อาจารย์ประจักษ์ชัยถึงขั้นเดินไปคุยหน้าห้องน้ำ ก็คุยแล้ว แล้วไงอ่ะ นะครับ ไม่ได้สำนึกเลยเกินครึ่งตัว เข้าคุกไปแล้ว
เดือดไม่มีแผ่วเลยนะคะจากกรณีที่เอมิราค่ะได้ยื่นฟ้องอดีตสามีครูไพบูลย์แสงเดือนฐานพรากผู้เยาว์และกระทำชำเราเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี โดยพนักงานอัยการจังหวัดหนองบัวลำพูมีคำสั่งฟ้องเมื่อวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนกระทั่งเมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ เอมิราค่ะได้โพสต์ขอบคุณหลังศาลมีการตัดสินครูไพบูลย์มีความผิดฐานอาญามาตรา สามหนึ่งเก้า จำคุกกระทงละ สอง ปี สี่ กระทง จำคุก แปด ปี ชดใช้ค่าเสียหายกว่า สามแสนห้าหมื่น บาท โดยที่ไม่รอลงอาญาค่ะ ต่อมานะคะทางด้านทนายเก่งค่ะหรือว่าทนายวิสรุตมณีรัตน์นะคะทนายความของเอมิราก็ได้เผยว่าคดีนี้นะคะที่ศาลพิพากษาตัดสินออกมาแบบนี้เนื่องจากครูไพบูลย์ได้ต่อสู้คดีไม่ได้รับสารภาพและให้การที่เป็นประโยชน์ในชั้นศาลและหลังจากที่เอมิรานะคะได้ทราบผลคำพิพากษาก็รู้สึกโล่งใจดีใจและพอใจกับผลคำตัดสินนะคะและก็ก่อนหน้านี้มีความเครียดจนกินไม่ได้นอนไม่หลับเพราะกังวลเกี่ยวกับเรื่องคดีตั้งแต่เกิดเรื่องมาจนถึงปัจจุบันนะคะส่วนทางครูไพบูลย์นะคะจะมีการต่อสู้ในชั้นอุทธรณ์นั้นยืนยันพยานหลักฐานที่มีในศาลชั้นต้นนั้นนะคะมีพร้อมและมั่นใจในคำพิพากษาของศาลขั้นต้นนั้นถูกต้องด้วยกฎหมาย สำหรับคดีระหว่างเอมิราและก็ครูไพบูลย์นั้นนะคะขณะนี้เหลืออยู่เพียงคดีเดียวคือคดีที่ครูไพบูลย์ฟ้องเอมิราในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาจากการที่เอมิรานะคะไปออกรายการโหนกระแสในอดีตนะคะขณะนี้อยู่ในระหว่างขั้นตอนการสืบพยานฝ่ายจำเลยส่วนเรื่องบุตรคือน้องสายแนนที่เกิดระหว่างเอมิราและก็ครูไพบูลย์นั้นนะคะเมื่อสามปีที่แล้วหลังจากที่ทั้งคู่ได้หย่ากันบุตรอยู่ในการดูแลของครูไพบูลย์แต่หลังจากที่ทนายเก่งนะคะได้เข้ามาดูแลจึงได้ยื่นคำร้องต่อศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดเลยและมีคำพิพากษาให้น้องสายแนนกลับมาอยู่ในการดูแลของเอมิราแล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะทนายเก่งค่ะยังออกมาไลฟ์สดตอบรายละเอียดนะคะเกี่ยวกับประเด็นพรากผู้เยาว์พร้อมแคปชั่นที่ว่าอุทธรณ์จะรอดไหมอัปเดตคดีวันนี้ค่ะ
ระวังให้ดีนะครับอันนี้คือ คดีเกี่ยวกับเพศเนี่ยนะมันเป็นเรื่องที่ ที่มันมันละเอียดอ่อนและแนวทางการตัดสินคดีนะครับเป็นนโยบายของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองที่บอกมาเลยนะครับว่าคดีเกี่ยวกับเพศต้องลงให้หนักเพื่อเป็น เพื่อเป็นตัวอย่างของสังคมไม่งั้นมันจะลามครับข้อเท็จจริงมันชัดโดยเฉพาะบันทึกที่บ้านผู้ใหญ่บ้านบอกเลยว่าไม้เด็ดจริงๆคือบันทึกผู้ใหญ่บ้านบันทึกบ้านผู้ใหญ่บ้าน ศาลเชื่อสิ่งนี้ ถ้าคุณไม่ได้กระทำชำเราเขาถ้าคุณไม่ได้ทำให้เขา ไม่ได้พรากเขาไปจากพ่อแม่เขาคุณจะมาทำบันทึกที่บ้านผู้ใหญ่บ้านทำไม พ่อแม่เขายอมยอมใช่เขายอมหลังจากที่ทำบันทึกที่บ้านผู้ใหญ่บ้านแล้ว ฉะนั้นมันพรากอยู่แล้ว ผมถามค้าน ทนายโจทก์ถามทนายโจทก์ร่วมถามค้าน บอกว่าวันที่คุณไปมีอะไรกับเขาอ่ะแม่เขายอมไหมไม่ได้ยอมอ่ะก็ไม่ยอมก็ผิดสิ ไอ้ส่วนคุณจะเอาเขาไปเลี้ยงดูเป็นเมียเป็นลูกโอเคอันนี้มันนอกรอบนอกประเด็นนอกเหนือจากที่คุณกระทำความผิดไปแล้ว อันนี้เป็นข้อกฎหมายนะครับ ผมเลย โอ้โห ไอ้สูตรไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รับรองเอกสารไม่รู้จำไม่ได้ไม่รู้ครับไม่รู้ครับทำตากวนทำตาตีๆแล้วก็ กวนผมอ่ะ มันใช้ไม่ได้ในศาลหรอกอันนั้นน่ะคือมันสูตรผบทบเขาทำกันที่บ้าน ในศาลเขาว่ากันด้วยพยานหลักฐานและข้อเท็จจริง ต่อให้คุณจะบอกว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รับรองเอกสารผมไม่รู้ ผมจำไม่ได้การไม่รู้และจำไม่ได้นั่นแหละแปลว่าคำพูดของคุณไม่มีน้ำหนัก นะครับ มานะฮะ เรามาสู้กันต่อนะครับชั้นอุทธรณ์ยังมี นะครับ โอเค ระยะเวลาในการยื่นอุทธรณ์จะติดคุกจริงๆตอนไหน แพ้ชั้นอุทธรณ์เนี่ย ระยะเวลาผมว่าน่าจะประมาณปีกว่าๆถึงสองปีแต่ผมเชื่อว่าเขาน่าจะขยายเรื่อยๆน่าจะครั้งที่สามครั้งที่สี่กว่าเขาจะยื่นมันจะกินเวลาไปอีกสี่เดือนแล้วกว่าศาลจะตัดสินบวกลบตอนนี้แต่ตอนนี้ศาลศาลอุทธรณ์ท่าน ค่อนข้างจะตัดสินคดีเร็วพอสมควรนะครับ ก็จะใช้เวลาบวกลบสักปีหนึ่งในการในการถึงมือถึงสำนวนถึงผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ บวกอีกสี่เดือนประมาณปีสี่เดือนบวกลบอ่านคำพิพากษาผมว่าประมาณสักปี แปดเดือนปีเก้าเอาบวกลบสักสองปี จะอยู่ในสถานะจำเลยที่มีคำพิพากษาติดตัวว่าศาลลงโทษจำคุกแปดปีและต้องให้ชดใช้ค่าเสียหายอีก สามแสนห้าหมื่น ไปอีกประมาณสองปีขอให้โชคดีครับ กรรมใครกรรมมันผมช่วยแล้วผมพยายามแล้ว ทุกอย่างเอ๋ช่วยแล้วแม่งโคตรแมนเลย ผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการผู้หลักผู้ใหญ่ทุกคน ช่วยแล้ว บอกแล้วพยายามแล้ว อาจารย์ประจักษ์ชัยถึงขั้นเดินไปคุยหน้าห้องน้ำ ก็คุยแล้ว แล้วไงอ่ะ นะครับ ไม่ได้สำนึกเลยแม้กระทั่งวันนี้ไปฟังคำพิพากษายังมีนะครับ พูดลับหลังพูดตามน้องสาวผมอ่ะโอ้วันนี้ศาลจะตัดสินยกฟ้องว่ายังไงนะโอ้โห ฟังแล้วมัน มันไส้นะครับไงล่ะศาลตัดสินมาคอตกเป็นไงเป็นไง เป็นไง นะฮะลุ้นไปเลยครับลุ้นไปอีกสองปีใช้ชีวิตอยู่อย่างจำเลยที่ถูกตัดสินคดี นะครับ แปดปี ปรับชำระค่าเสียหายอีก สามแสนห้าหมื่น ไปยาวๆอีกสองปีครับ ขาอย่าใช้ขาขาข้างหนึ่งเลย เกินครึ่งตัว เข้าคุกไปแล้ว นะครับ
และดูเหมือนว่าวันนี้นะคะ เอ๋ มิรากับทางทนายเก่งนะคะจะออกโหนกระแสด้วย บอกเลยว่างานนี้นะคะเดือดระอุแน่นอนค่ะ
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ